สวัสดีครับ วันนี้ไป ชมมะเขือแหล่มะเขือดำกับเขือ มะเขือไอเน้น พาไปเที่ยวไอพามาดูไอ ทำ มะเขือเทศอีกนะครับเนี่ยโอ้มะเขือเทศเขาครับเนี่ย เนี่ย เขาจะดีรูดให้มันเหลือสี่สี่ลูกห้าลูกครับ เดี๋ยวพามาดูอีกสักหน่อยครับ นี่ครับดก มะเขือ เนี่ยลูกเขาจะเขาจะแต่งเอานะครับเนี่ยแต่งให้มันเหลือสี่หน่วย นี่ครับ แต่งให้มันเหลือห้าลูกประมาณนี้ครับนี่ลูกลูกปลายแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ลูกปลายปลายแล้วไม่ค่อยสวย เนี่ยเขาเอาเอาแค่นี้ครับเอาแค่ ขึ้นไปสุดสุดลอกนี่ก็จะพอครับสุด เชือกนี่เขาก็พอเลยครับ แล้วก็ปลูกใหม่ นี่ครับดูลูกสวย นี่ครับ ปาด คนไทยมาตัดแล้วครับเนี่ยประมาณ คนละประมาณร้อยยี่สิบกล่องครับ มะเขือเทศอ่ะ เนี่ยครับ ร้อยยี่สิบกล่องนายจ้างเขาก็จะจ่าย ประมาณสักสามร้อยเช็คมั้งครับเนี่ย แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยมาตัดนะครับเพราะว่าผมตัด ไม่ได้อากาศมันร้อนเนาะไม่เคยเนาะ ต้องเอาคนที่เขาเคยชินมาเนี่ยครับนี่ ดูพวงเขาครับ โอ้ยมีแต่พวงใหญ่ๆครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาดูไอ้พวงนี้สวย ถ้าเมืองไทยปลูกงี้ได้ก็จะก็จะดีนะครับเนาะเพราะว่า บ้านเราปลูกอะไรก็ขายไม่ได้ครับ แต่บ้านนี้เขาขายได้หมดเลยครับ ขนาดโลแค่ไม่กี่บาทนะครับมะเขือเทศโลละ สองสามบาทแหละมั้งครับเนี่ยสองสามบาทเนี่ยเขาว่า อย่างราคาดีเลยครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ